สวัสดีค่ะ
ค่ะ รู้ไหมแบรนด์ชื่ออะไรคะลิลลี่
ชื่อ อันนี้เลย
เหตุไหม Happy
อันนี้ต้องกินยาแก้คันคอ
ยาแก้คันคอก็มา ขยันทั้งสองเลยอ่ะขอบคุณค่ะ ตัวเองเสียงมันสะท้อนมากเลยอ่ะ
หนูตั้งคืนไม่ได้โอเคได้ไหมคะ
โอเคได้แล้วดีขึ้นจ้ะ
ได้แล้วโอเค
แล้วแพ็กเกจเขาน่ารักมากบอกเลยพี่เจน
ไหนตัว refill คืออันไหน
นี่จ้า refill คืนนี้จ้ะ
อันนี้คือ refill
อันนี้คือ refill ที่เขาให้ไป
ใช่
คือวันนี้ซื้อหนึ่ง
ใช่ค่ะมีครับเรียบร้อย
โอ้
ใช่ แล้วแพ็กเกจแบบเหล่รูมาก
ไปแบบซอง
ว้าว
มัธยมอะไรก็ใช้ได้หมดเลย
เออ
พกไปโรงเรียนได้สบายมาก
สวยเนาะ
ผู้ชายใช้ได้ไหม
เพราะ
ผู้ชายใช้ได้
กดได้เลยทุกคนกดได้เลย
เริ่มละเริ่มละบอล
หรือว่า
หรือว่าตอนบวชบอกคิดถึง
กดได้เลยนะคะพี่พี่จ๋า1แถม1สำหรับไลฟ์พี่เจนเท่านั้นฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยบอกเลยว่าทำ
อ่ะ อ่า
แบรนด์น้องใหม่เหรอจ๊ะตัวเองเปิดแบรนด์มานานยัง
เปิดมา9 ปีแล้วค่ะแต่เพิ่งมาลุยสินค้า cushion
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เลยค่ะ
เก่ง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 
ก่อนหน้านี้ขายอะไรอะตัวเอง
มาร์กหน้าค่ะนี่หนูยังมาร์กอยู่เลยพี่เจน
อ๋อแต่วันนี้มาขาย cushion เนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ cushion แบบเนื้อดี
อ่ะอ่ะ
อยากมีสระ
มากนะ
อืม
วันก่อนก็ลงในไลฟ์ไปให้ดูแล้วด้วย
จริงเหรอเธอเคยขายเหรอ
ใช่ค่ะ มีลายซี่ด้วย
อ่ะอันนี้เบอร์2กับเบอร์3
ใช่เลย
น้องใช้เบอร์สุดท้ายเลยอ่ะ แต่คนที่อยากเป็นพศจีนใช้เบอร์00ได้เลยนะ
อ่ะได้เอามา
อ่ะ
อันไหน01อยู่
กูจะเป็น
วันศูนย์หนึ่งมา
ไชน่าละกูจะเป็นสาวสจีนละ
เบอร์ 00อยู่ไหนอ่ะ
02อยู่นี่
เร็วๆจ้ะพี่จ๋ากดกันได้เลย
เรามี02กับ03
เฮ้ยพี่บูมจะไปใช้หน้าเทาเหรอ
กดได้เลยนะ cushion มี 2เบอร์นะ
ใช่
ใช้หน้าเทาอ่ะนะ
คะตอนพี่เจนนี่แต่ว่าจริงๆมีกี่เบอร์อะจ๊ะ
มีทั้งหมด4เบอร์ค่ะ00 01 02 03
203
เออ
บอล
เลย
บอลบอลต้องขยับมาอีกบอล
ใช่เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่า
ประมาณตรงไหน
บอลขยับมาฝั่งพี่บูม
กันน้ำกันเหงื่อระหว่างวันคือทาไปคุณครูยังต้องถามว่าใช้
เออ
cushion อะไรเพราะมันไม่โป๊เกินมัน
ใช่
ระหว่างวัน
อ๋อ
แล้วแพ็กเกจแบบดูดีมากนะเนี่ย
ใช
เห็น่ไหม
บอลใช้ทุกวันไหม
ใช้ทุกวัน
เออเออขนาดบวชอย่างโร
เออเหนื่อยล่ะ
เด้อมันไม่ใช่เพลงนะ
นะ
มันคือ cushion
ไม่หรอก
มันตกตก
มันโต๊ะ
มันตู้ใหญ่เลย
โต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะ
ตบที่หน้าเบาๆก็ติดดีแล้วตัวนี้
เออ
อ่า
กดได้เลยพี่ๆเร็วๆ
ปักหมุดผิดหรือเปล่าอ่ะ
บอลน้อย
ตั้งใจรอมา14วันเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ
อืม
โอ้โห
ว้าว อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบพูด happy เดี๋ยวเราจะทำให้ happy ค่ะ
บูมแต่งเพลงไว้ให้ด้วยนี่
ไอ้ลิลลี่มึงทำจังหวะให้ด้วยนะทำจังหวะให้เจ้ด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ร้องเนาะเออ
ได้
ไป
พร้อมฟังเพลงยังจ้า
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
Happy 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 birthday
ไม่ใช่ อันนี้มันเกิด อันนี้ได้ยินบ่อย อันนี้ไม่ใช่แต่งเอง อันนี้คัดลอกมาแน่นอนลอกกันบ้าน
Happy ค่ะ Happy cushion Happy นะคะ
ปักหมุด cushion
ใช่ครับใช่ครับกดกันได้เลย
แล้วตรงตัวตลับเขาเป็น
เออ
พี่เร็ว
โซฟานะเห็นไหม คือแบบดูหรูมากทุกคน
เออ
แล้ววันก่อนลิลลี่ลงเบอร์03ไป แล้วก็ป้าดี้ลงเบอร์00ไปก็คือเป็นพศจีนไปเลย
ค่ะ
ใช่
แล้วปัดดี้พอสอนจีนข้ามพอสอนจีน
พี่เร็ว
ปักหมุดแคปชั่นหน่อย
ไปเป็นผีจีนค่ะ
cushion
ปัดดี้
สวยมาก
เร็วๆทุกคนโปรตอน
ครับกดได้เลยครับตอนนี้
อ๋อ
อุ้ยบอลหน้าสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่แชท happy ครับ
เออ
Happy
อ๋อ
บอลหม้อกระปดอ่ะน่ะแปมเปิดเด็กอ่ะ
happy happy
ลูกขายลิฟต์ต่อเลย
กดลง
4 นาทีละขายลิฟต์ต่อ
เท่าไรนะ
น้องเจ้าของแบรนด์มันเสียงสะท้อนมากเลยอะครับ จ้า
ทำไมมันสะท้อนโทรศัพท์หนูจะพังแล้วพี่เจนนี่ไงหนูหาเงินไลฟ์ซื้อโทรศัพท์ใหม่
โอเคเอาแล้วแต่โอเคพี่โอเคพี่โอเคพี่เข้าใจอะขายต่อเลยแล้ว
พี่เข้าใจลูกพี่เขาจะขายเลยลูกขายเลย
เอ็นดู
เร็วๆครับทุกคนรีบกดนะคะอ๋อแอดมินเพิ่งปักตะกร้า cushion เมื่อกี้เขาปักลิฟต์
ป้ายปักไปนานแล้วสองตัว
เปลี่ยน
กลับไปนานแล้ว
เลย
โอเค
ค่ะ
ป้าน้อยเปลี่ยนเป็นลิฟต์เลย
ครับกดได้เลยทุกคนจ๋า
cushion ขายจะหมื่นแล้วเชียร์หน่อยเร็ว้
เอ ย นู่นเหรอกิ้งกิ้งอยู่ตรงนู่นนู่น
เร็วช่วยหน่อยนะคะรอมา14วันเพื่อวันนี้ตั้งใจ
เอ
เออ
จด
อ
อุ้ยนี่ลิปของเขาด้วยเหรอ
แม่ฝากลูกสาว
ใช่
ใช่
เฮ้ย
แล้วลิฟต์วันนี้โปรยังไงคะ
อ่ะ
3แท่งให้ในราคา
ป้าน้อยขึ้นลิฟต์
145 บาทค่ะแม่
โอ้ย
เฮ้ย สามแท่งเลยอ่ะพี่
ได้สามแท่งเลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะแม่
บ้า
จริงสุสีสวยมาก
เฮ้ย
อย่าปลอมนะโดนด่านะ
<laughs> ไม่มันเยอะมาก เยอะมากนะสามเตงอ่ะ ตีไปเลยว่าเตงละ50 บาท
เออ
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 สามแท่งเท่าไหร่นะ
145พี่ บอล
เฮ้ยวันนี้ส่งของขวัญได้แล้ว
เอ้ย อุ้ยลิฟต์ขึ้นฮอตเร็วมาก
นี่ลิปมีสามสีนี้เลยสวยมาก
ก็คือได้ไปสามสีเลยเหรอ
สามสีเลย
เฮ้ย บาเร็ว
สามสีเลยค่ะแม่เร็วๆร้อย
แท่งเดียว 169หรอ
ลิฟต์น่าสนใจ
เอ้ยแท่งเดียว69หรอ
แท่งเดียวแท่งเดียวเขาน่าจะเปิดไว้ให้อยู่ค่ะแม่แต่สามแท่งลูกสาวเชียร์สามแท่ง145
เอ้ยถูก
โอ
โอ้ย
มาก
้
ถูกมาก
ถูกมากอ่ะบอลทาสีนี้ให้ดู
ได้เลย
บอลเราต้องทาสี
หน่อยเออ
สีสวยมากแม่ติดทนด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
มาเจ๊ทาให้
ไอ้นู่นมันปวดรอจี๊ด ไอ้นี่ปวดรอได้
ปวดร้อนแน่นี่
ปวดรอต้องปั่นยิบแป๊กเลย
นี่มึงดูดิเดี๋ยวเจ๊ทำให้ตาสาวอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวทายให้ดู
กดได้เลยกดได้เลย
เอ อ
ไม่ไหวแล้วนี่บอส
เขาบอกว่าคนข้างหลังใช้พรีเซนเตอร์โกยเถยโยมหรือเปล่า
คุณเจออะไรครับ
โกยเถอะโยม
โกยเถอะโยม
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
แล้ววันนี้ลูกสาวเอามาครบจบเลยทั้งลิปทั้ง cushion แม่
เกิดอะไรหรอ
วันนี้นะคะลิปก็ราคาดี cushion ก็ได้2ชิ้น
ใช่
ลิป169ได้3ชิ้น
ครับผม
cushion นะคะซื้อวันนี้เหลือ200กว่าบาทแล้วก็
1 แถม 1ไปเลย
ได้ refill ไปอีกหนึ่ง โอ้โห
คือราคาดีมาก
บอย มันเป็นเทรนใหม่
พี่บูมติด อัน
ราคาดีมากแม่ทั้งลิปทั้ง
สวยหนู
มันเป็นเทรนปากฝรั่ง
cushion ลูกสาวคือเอามาเป็น
พี่บูม
เทรนปากฝรั่งมึงไม่รู้อะไรมันต้องทานเลยปลา
แปลกๆนะ
ฝรั่งเขาชอบเป็นเทรนแบบสายฝอ
อันนี้แปลกๆ
อย่าเถียงกูลิลลี่ดิ
แบบใหม่เหรอ
เป็นเทรนฝรั่งเดี๋ยวคอยดูนี่เห็นไหมล่ะ
ได้ 3 แท่งเลยนะ
สีสวยมาก
เหมือนฉีดฟิลเลอร์อย่างนี้เหรอ
นี่
เออ
ใช่ค่ะพอทาแล้วมันปากชุ่มชื้นปากฟูขึ้นค่ะแม่
เป็น
ปากฟูจริงฟูมากค่ะจริงๆเห็นผลเลยนะเห็นผลเลยค่ะพี่
ปากฟูมากครับ
โอ้โหเห็นผลเลยทาปุ๊บมันฉีดฟิลเลอร์เลย
เฮ้ย คลินิกไม่จำเป็นแล้ว คลินิกไม่จำเป็นแล้วแค่มีลิปตัวนี้เลยแล้วได้3แท่งด้วยนะน้องๆแบบเหมือน
เออ
น้องๆคนไหนที่แบบงบไม่เยอะเนาะก็ได้ไปหลายชิ้นด้วย
อะไรเลยอีก1
ครับผม
หลาย
นาทีสุดท้ายนะลิป3แท่งนะ1นาทีสุดท้าย
อ่ะ
นี่
เร็วๆค่ะพี่
มาค่ะ
รีบๆเลยนะคะรีบๆเลย
หรือจะเอา cushion 1แถม1ก็ได
ได้หมดหรือ
้
หนึ่งแถมหนึ่งลิปสามแท่ง
ไม่งั้นเราก็จัดไป 2 เซต
ครับ
145ค่ะ
ทั้ง cushion
ผม
แม่จ๋าเร็ว
ทั้งลิป
อะไรนะ
เห็นไหมพวกเราใช้จริงค่ะ
จริงๆครับ
อะไรนะจ๊ะเจ้าของแบรนด์จ๋า
ลิปสามแท่ง145 cushion หนึ่งแถมหนึ่งเร็วๆจ้ะพี่จ๋า
เฮ้ยลิปขึ้นฮอต
รีบฮอตแล้วฮอตแล้วฮอตอีกแล้วเร็วๆขออีก100บ้านสุดท้าย
เยอะนะ เยอะมาก
โอ้ฮอตแล้วนะ
เร็วๆอีก1นาทีสุดท้ายแล้วด้วยทุกคน
แล้ว cushion แบบน่ารักมากเลย
ไปเลยครับ
ด่วนๆค่ะแม่
ถอยหลังไปนิดนึง
cushion น่ารักมากแล้วก็ลิปได้ไป3สีเลยนะคะทุกคน
นี่ สามสีครับ
สลับได้เลยเหมือนวันนี้อยากทาสีนี้หรือว่าผสมกับสีนี้
ได้หมดเลย
นู่นนี่นั่นได้หมดเลย
สวยหมดเลยเร็วๆค่ะเวลาจะหมดแล้ว
แล้วราคา
3 แท่งสีสวยแบบนี้145
น่าซื้อ
บาท
นี่
นี่
ราคาน่าซื้อมาก
เห็นไหมล่ะ
ราคาน่าซื้อมาก
ใช่ต้องกดแล้วตอนนี้เลย
อือหือ
กดเลยกดเลย
เร็วๆแม่
อันนี้ชื่อแบรนด์อะไรคะชื่อแบรนด์อะไร
จะหมดเวลาแล้วช่วยลูกสาวด้วยช่วยต่อชีวิตลูกสาวด้วย
ลิป